ทุกคนดูนี่นะ นี่คือเบ้าขนมครก ใหม่ที่เผาด้วยมะพร้าวแบบนี้เห็นไหม นี่เผาเสร็จแล้วนะ พอเผาเสร็จแล้ว เดี๋ยวว่าเอามะพร้าวนี่ไปเททิ้งแล้วก็ล้างทำความสะอาดพอล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็ต้องเอามาหยอดแป้งล้างหน้าเบ้านะ ไม่ว่าจะเผาน้ำมันหรือจะเผามะพร้าวก็แล้วแต่ ก็ต้องหยอดแป้งล้างหน้าเบ้ามาเดี๋ยวลุงตู่จะพาไปดูทุกขั้นตอนนะการหยอดแป้งล้างหน้าเบ้าพร้อมยังพร้อมแล้วไปดูกันเลย ทีนี้เบ้าเมื่อกี้เราไปล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วใช่ไหมพอล้างเสร็จแล้วนะรีบเช็ดให้แห้งทันทีอย่าไปผึ่งลมผึ่งแดดถ้าไปผึ่งลมผึ่งแดดสนิมมันจะขึ้นรีบเช็ดให้แห้งแล้วก็ให้ทาน้ำมันพืชไว้ก่อนนะก่อนที่เราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเพราะถ้าหากว่า เช็ดให้แห้งแล้วหรือผึ่งแดดเนี่ยโดยไม่ทาน้ำมันไว้เนี่ยสนิมมันจะขึ้นนะที่ทาน้ำมันไว้ก่อน อย่างนี้ก่อนเลยนะหลังที่ล้างเสร็จแล้วนะ พอเบ้าใหม่เนี่ยที่ยังไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยเมื่อเผาเสร็จแล้วเนี่ยล้างเสร็จแล้วสนิมมันจะขึ้นนะให้ทาน้ำพืชไว้ก่อนแบบนี้เลย พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเตรียมแป้งเตรียม เตาเพื่อจะไปหยอดแป้งล้างหน้าเบ้ากันนะอันนี้ทาไว้ก่อนเพื่อป้องกันสนิมนะ เดี๋ยวลุงตู่จะพาไปดูขั้นตอนการหยอดแป้งล้างหน้าเบ้ากัน มาทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการเตรียมแป้งล้างหน้าเบ้าบ้างนะแป้งที่ล้างหน้าเบ้าคือใช้แป้งข้าวเจ้านะ200 กรัมเพราะลุงตู่มีเบ้า2ใบก็เลยใช้200 กรัมนะถ้ามี1ใบคือใช้แค่100 กรัมและน้ำเปล่า600 กรัมนะนี่มี2ใบคือ600 กรัมแต่ถ้าก็มีแค่ใบเดียวก็ใช้แค่300 กรัมนะ ชั่งให้เรียบร้อยปุ๊บพอชั่งเสร็จแล้วปั๊บลุงตู่ก็จะมาเท แป้งลงไปในน้ำแบบนี้ แบบนี้เลย พอเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเพิ่งตีเดี๋ยวเพิ่งตีเดี๋ยวเพิ่งคนนะปล่อยให้แป้งจมน้ำก่อนสัก10 นาทีนะเราค่อยมาตีค่อยมาคนนะนี่คือขั้นตอนการเตรียมแป้งหยอดล้างหน้าเบ้า ทีนี้แป้งล้างหน้าเบ้าที่เรา เทไว้เมื่อกี้ก็จมน้ำหมดแล้วนะพอจมน้ำหมดปุ๊บเราก็ คนเลย เห็นไหมการเทแป้งการตีแป้งให้ดีเนี่ยก็คือเทแป้งลงไปแล้วปล่อยจมก่อน ให้แป้งอมน้ำก่อนให้จมน้ำก่อนและเวลาเราคนหรือตีเนี่ยมันจะตีง่ายอย่างนี้เห็นไหมแป้งจะไม่เป็นเม็ดนะเหมือนกันทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นขนมครกผสมจริงๆก็เหมือนกันนะเทแป้งไปก่อนให้จมน้ำก่อนแล้วค่อยตีนะแบบนี้ ปล่อยสักพักนึงอ่ะสัก5 ที่ 10 นาทีเนี่ยเราค่อยเริ่มตีนะเห็นไหมนี่เห็นไหมแป้ง ไม่เม็ดเห็นไหมเพราะว่าแป้งละลายหมดแล้วนะง่ายๆง่ายๆนะนี่คือแป้งล้างหน้าเบ้านะพอเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปหยอดแป้งล้างหน้าเบ้ากัน อ่ะมาทุกคนตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการหยอดแป้งล้างหน้าเบ้านะ หลังจากที่เบ้าเราเอาไปเผาเสร็จแล้วล้างทำความสะอาดแล้ว ทีนี้เราก็มาหยอดแป้งล้างหน้าเบ้านะ เดี๋ยวลงไปนี้นะ หลังจากแป้งที่เราผสมเรียบร้อยแล้วปั๊บเราก็จะเอามาหยอดล้างหน้าเบ้าแบบนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มไปใช้งานจริงไปหยอดแป้งจริงนะจะต้องหยอดแป้งล้างหน้าเบ้าก่อนแบบนี้เลยเห็นไหมขยับให้ทั่วๆอย่างนี้นะ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ปล่อยวางไว้แบบนี้เลย และก็ไม่ต้องปิดฝาปล่อยให้แป้งแห้งแป้งสุกเดี๋ยวเราแป้งนี้ไปเททิ้งกัน ทุกคนดูนะ เบ้าที่เราหยอดแป้งล้างหน้าเบ้าตอนนี้ก็เสร็จแล้วแป้งแห้งแล้วมาเดี๋ยวลุงตู่จะเอาแป้งออกให้ดูนะ เสร็จแล้วนะอันนี้คือแป้งล้างหน้าเบ้านะอันนี้คือเบ้าที่เราไปเผามาเผาเสร็จแล้วปั๊บก็มาหยอดแป้งหน้าเบ้าแบบนี้เลยเห็นไหมนี่ เห็นไหมพอหยอดแป้งหน้าเบ้าเสร็จแล้วปั๊บนี่คือเบ้าที่พร้อมใช้งานพร้อมหยอดแป้งเลยเห็นไหมนี่ไหมดูสวยงามไหมดำเลยไหมดูใบนึง เห็นไหม นี่เห็นไหมนี่คือแป้งล้างหน้าเบ้าออกมาอย่างนี้เลยออกเป็นแผ่นนี้เลยเห็นไหม นี่เห็นไหมดูเห็นไหมนี่เสร็จแล้วแบบนี้คือ ใช้จริงได้เลยหยอดแป้งอย่างนี้เลยเผาให้เรียบร้อยหยอดแป้งล้างหน้าเบ้าให้เรียบร้อยนะถ้าใครสนใจใครอยากได้ก็ทักมานะ